เออเออเออ
เออใช่ครับ
แล้วเราขิงว่าไงอ่ะ
ก็มีอะไรนะคำว่า วาสนาวาสนาฉันจ้ะ
<laughs> แรงมาก
แรงมาก
วาสนาฉันจ่ายเยอะแล้วก็ปาดผมหน่อยหนึ่งป่ะ
แล้วก็แบบขิงๆนิดนึงครับ
เออ อุ้ยแต่แล้วฉัน
ทุกคนพยายามมอบบทนางร้ายให้ผมครับ
ทุกคนแบบพยายามยัดเยียดให้อย่างนี้
แต่ก็เป็นมุม
แต่จริงๆไม่ได้อยากขิงนะ
เราไม่ได้อยากขิงไม่ก็ไม่ค่อยอยากขิงเท่าไหร่นะครับ
อุ้ยแต่แล้วอุ้ย
อ่ะแล้วมือเป็นไรอ่ะมือเป็นไรอ่ะ
เออ
เอา
มือขวาเป็นไร
คันคันครับ
โอ
เออ้
ตลกดี
แหมเอาความน่ารักต่างๆนะนุนิวคือหลายต่อหลายคนบอกว่าร้องเพลงแล้วแสดงแล้วพี่ปุ้มอยากรู้มีอะไรที่น้องนุนิวยังอยากจะทำอีกไหมอาจจะเป็น plan ในอนาคตก็ได้นะเออ
อืม ร้องเพลงกับแสดงอ๋อจริงๆก็ จริงๆอยากจะ จริงๆมีอีกหลายบทบาทในการแสดงเลยครับที่ไม่เคยทำครับแล้วก็เพลงเพิ่งจะ ที่ผ่านมาก็ยังมีหลายแนวมากๆที่ยังไม่
อืม
ได้ลองร้องครับก็อยากจะทำในสิ่งที่แบบเราอยากจะทำครับจริงๆก็อาจจะมี เรื่องจัดคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศด้วยครับเพราะว่าที่ผ่านมาเป็นแบบ fan meeting แต่ว่า
ครับ
อ๋อ
ยังไม่เคยมีคอนเสิร์ตเต็มๆตัวที่ต่างประเทศเลยครับ
มี plan ไหม อยากจะทำให้ได้เนาะ
อยากจะทำครับแต่ว่า plan อาจจะตอนนี้อาจจะยังไม่มีครับ
เอออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีเอาจริง
แต่ไม่แน่ใน เดี๋ยวปล่อยเพลงไปเรื่อยๆแล้วแบบเชื่อว่าแบบแฟนๆรอต้อนรับอยู่แล้ว
เออ
อยากมีคอนเสิร์ตเดี่ย้วเต็มตัวด้วยครับ
โอ เนาะ
นะฮะอ่ะย้อนกลับมาที่เพลงหมอนอิงหน่อยจะบอกว่าเนื้อเพลงดีมากเลยเนาะส่วนตัวนุนิวเองอ่ะชอบท่อนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ครับ จริงๆชอบทุกท่อนเลยครับ
ฮะ
ทุกท่อนของเพลงนี้มีความหมายดีมากๆเลยครับเพราะว่าพี่แอมแต่งดีมากๆเลยครับทุกคำพูดทุกคำร้องทุกประโยคมีความหมายหมดเลยครับ
อืม
แต่ถ้าประโยคที่ชอบที่สุดก็ เลือกไม่ได้ครับทั้งเพลงเลย
ไม่แต่ว่ามีท่อนหนึ่งที่นิวหนวดชอบมาก
เหมือนจะเลือกคือ
เป็นท่อนสุดท้ายของฮุก แค่
<laughs> แค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
ใช่แล้วมันดูเป็นเสียงโหนแบบที่เราไม่ค่อยได้ฟังอ่ะ
อ๋อขึ้นไปสูงๆใช่ไหมครับ
ใช่ป่ะฟังแบบเราแบบร้องสดๆได้ฟังหน่อยได้ป่ะครับ
ได้ครับ แค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
นี
โอ้
่
ย
สูง
แตะถึง
บอกปุ๊บร้องได้ปั๊บเลยอะ
จะบอกว่าพิธีกรร่วมของคุณพี่นะคือจะมีความสามารถด้านการร้องเพลงมากพี่ปุ้มสักท่อนหนึ่งเมื่อกี้เนี้ยแค่คนที่เธอนึกถึงนิดนึงก็พอ
ครับ
เฮ้ยนิวก็ได้แล้วเนี่ยไม่เอา
ไหน อ้าวก็ดีก็ได้ไงพี่ปุ้มฟังพี่ปุ้ม
นูนิวอยู่ตรงนี้ได้ด้วยอะไรอะอะไร
สักนิดหนึ่งพี่ปุ้ม
แค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอครับ แค่คน
แค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
ที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
พี่ปุ้ม
พอเถอะนะ
นิวขอโทษ
นิว เนี่ยเราแบบนูนิวมาติวให้พี่พี่จะไม่ลองได้ยังไงโอกาสดีๆอย่างนี้หายาก
ก็ต้องลองเนาะ
เราด้วยกันครับ
โอเค นุ้ยอยากคอมเมนต์อะไรเสียงพี่ปุ้มไหมฮะ
ผมคอมเมนต์ไม่ค่อยเก่งเท่าไรครับ <laughs>
อุ้ยขยี้จังนิวด่วนเดี๋ยวรอเหอะเดี๋ยวรอโอกาสบ้างคุณผู้ชม
เออ นะฮะ แต่ว่าตอนนี้นะน้องนุนิวมีขนมใหม่นะฮะเป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์ใหม่ธุรกิจใหม่ของตัวเองเนาะคือยังไงครับ
อ๋อใช่ครับ ใช่ครับเป็น ก็เป็นผลิตเป็นธุรกิจเล็กๆของตัวเองแล้วกันครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่
ครับ
เราแบบผมอะเป็นคนชอบกินอยู่แล้วครับเราก็เลยอยากทำขนมหรือว่าอะไรสักอย่างที่แบบ
อืม
ทำมาให้แฟนๆได้ชิมด้วยครับก็เพิ่งจะเปิดขายไปเมื่อวานเลยครับก็
ค่ะ โอ้
ขายไปหมดล็อตแรกแล้วครับ
ฮะ
อ้าวอยาก F ทำไงอ่ะ
หมดเลยครับ
8 เดือน
รอล็อ
ก็
8 หรอ
ตสองไม่ทัน
เหมือนตอนนี้ก็พยายามแบบ อยากจะทำล็อตใหม่แล้วครับเพราะว่าแบบมีหลายๆคนก็เห็นพิมพ์ในทวิต
feedback ดีใช่ไหม
ทุกคนอ๋อตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ของครับแต่ว่าเพิ่งสั่งไว้เมื่อวานอีกไม่นานก็จะได้แล้วแหละครับ
เมื่อวานโปร8 เดือน 8พอดีไง
เออพอดีไง
เริ่มต้นปังหมดล็อตแรกเลยว่าอย่างนั้นไอ้ยาว
หมดเลยครับทุกคนแบบโอ้อุดหนุนดีมากๆเลยแต่บอกมันอร่อยจริงๆครับชื่อนุมินครับ
อืม
โอ้ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไหนไหนขอหน่อยนะมีไหมมีไหม
ค่ะนุมิน
วันนี้ไม่มีครับวันนี้ไม่มีครับ
มีเอามาฝากไหมครับ คุณส้มสมมนไหนอ่ะโอ้โหแล้วโปรโมทอ่ะ
หมดล็อต
คุณสมมนไม่เตรียมให้เลย
โอ้วันนี้ไม่ได้เตรียมมา
หมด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 จริงๆ
อ่ะไม่เป็นไรครั้งหน้ามาเดี๋ยวแบบถ้าแบบมีซิงเกิลหน้ามาเดี๋ยวเอามาให้นะ
ครับ ได้เลยครับนุมินครับ
โอเค
นุมินนุมินนะคะ
เยลลี่ผลไม้ครับ
อ๋อเป็นเยลลี่ผลไม้
เยลลี่ผลไม้เยลลี่วิตามินครับ
รอติดตามนิวกินเยอะๆนะ
ครับ ได้ขอบคุณมากครับพี่ปุ้ม
นะเออ
หนูนิวคุยยังไงอ่ะพูดอะไรอ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายดีกว่านะฮะเดี๋ยวให้หนูนิวฝากผลงานเพลงนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับผม
ครับผมก็ฝากเพลงหมอนอิงด้วยนะครับก็เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของผมเลยครับก็เปิดฟังได้ทุกที่เลยครับเป็นเพลงที่ป๊อปเป็นเพลงป๊อปฟังสบายๆครับแต่ว่า ถ้าฟังดีๆเนี่ยความหมายในเพลงเขาจะมีความอกหักอยู่จริงๆเราสามารถส่งเพลงนี้ให้กับใครก็ได้เลยครับเพราะว่าเหมือนเราได้มอบความรักที่บริสุทธิ์มากๆให้กับคนคนนั้นเลยครับ
อืม
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องนุนิวหน่อยพวกเร
ขอบคุณคร
ขอบคุ
า
ับ
ณคร
ขอับคุณค่ะ
บ ขอบคุณคร
โอัเคนะฮะอ่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับเที่ยงบันเทิงสดนะครับสำหรับตอนนี้เราทุกคนลาไปแล้วนะครับสวัสดีคร
บ
สวัสดีค่ะ
ับ